แนะนำตัวหน่อย
ผมพีระพัฒน์ ซีเคมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซีเคมวยไทยยิม
อยู่ที่
อ่อนนุชกรุงเทพครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพนี่เองมีใครเป็นผู้เป้าสอนเราบ้าง
เพื่อนๆพี่ๆในค่าย
ก็พวกไหนใครเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอเสกสรรเล็กเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยเลย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยยัง
ไม่ได้ดูเลย
เพราะเรามาแทนด้วยไหม
ครับ
มารู้ตัวเมื่อวาน
ใช่ครับ
โอ้โห แล้ววันนี้เดี๋ยวมาเจอเสกสรรเล็กเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเอา
ครับผม ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ที่นี่ครับราชดำเนิน
วันนั้นต่อยใคร
เสือร้ายสิทธิ์เจริญศักดิ์
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
อ๋อที่ยกแรกเลยป่ะ
ใช่
<laughs> วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่นะ
135ครับ
135วันนั้นก็ปล่อยวันนั้นก็มาแทนเหมือนกัน
ใช่ครับ
วันนี้ต่อย136เนาะ
ครับ
วันนี้ก็มาแทนอีก
ครับ
แล้วจริงๆเรามีรายการอยู่วันที่
27ครับ
27ก็เลยดึงเรามาคนเดียว
ครับ
ก็เลยมาวันนี้เลยเมื่อกี้ซ้อมหนักยัง136 เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ มา134ครับ
โอ้มาขาดเลยคือมาสบายเนาะ
ใช่ ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ปล่อยเลยครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนถึงจะมาแทนรู้ตัวเมื่อวานแต่มีรายการอยู่วันที่
ครับ ครับ 27ครับ
27วันนี้ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ